รอยร้าวหนัก แรชฟอร์ด-อโมริมไม่คุยกัน ส่อถูกดองที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยาวอีก 6 เดือน ความสัมพันธ์ระหว่างมาคัส แรชฟอร์ดและรูเบน อโมริม ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดำดิ่งสู่จุดแตกหัก หลังจากมีรายงานว่าทั้งสองไม่ได้พูดคุยแล้วท่ามกลางอนาคตที่ไม่แน่นอนของกองหน้าชาวอังกฤษ ซึ่งอาจต้องถูกดองยาวอีกถึง 6 เดือน ตามรายงานของ The Guardian ความสัมพันธ์ระหว่างแรชฟอร์ดและอโมริมย่ำแย่ถึงขั้นที่กุนซือโปรตุเกสจะสื่อสารกับดาวเตะวัย 27 ปี เฉพาะเมื่อพูดกับทีมโดยรวมเท่านั้น และไม่ได้ลงเล่นตั้งแต่วันที่ 12 ธันวาคม 2567 เนื่องจากอโมริมตั้งคำถามถึงทัศนคติและความมุ่งมั่นของเขา อย่างไรก็ตาม ค่าเหนื่อยมหาศาลกว่า 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ กลายเป็นอุปสรรคสำคัญที่อาจทำให้การย้ายทีมล้มเหลว และอาจทำให้เขาต้องถูกดองยาวอีกถึง 6 เดือน เพราะอโมริมย้ำจุดยืนของตนหลังเกมที่แมนยูไนเต็ดชนะฟูแล่ม 1-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เขาเลือกส่งจอร์จ วิตัน โค้ชผู้รักษาประตูแมนยูวัย 63 ปี ลงสนามดีกว่าให้แรชฟอร์ดเล่น